สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dynotech Channel นะครับ กับผมติคุงก็รับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเป็นอะไรที่ special special นิดนึง ปกติจะเห็นแต่เป็นคลิปรีวิวลูกค้าของ dynotech นะครับ วันนี้นะครับเรามากันแบบมีสาระนิดนึงนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนะครับพลังงานทางเลือกนั่นก็คือพลังงาน E แปดห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับพลังงานทางเลือกตรงนี้ดีกว่าว่า E แปดห้า เนี่ยมันเป็นยังไงครับ แล้วก็หลายข้อสงสัยเลยครับที่ผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะรู้เกี่ยวกับตัวมันนะครับ หลังจากที่ dynotech นะครับได้ทำการทดลองแล้วก็ใช้งานจริงกับ E แปดห้า มาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่า E แปดห้า เนี่ยมันดียังไง วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็น tuner นะครับ โอ้โห บอกได้ครับว่าผลงานของท่านท่านนี้สุดยอดมากนะครับ ที่หลายๆคนรู้จักเลยคือ วี เอส อาร์ Performance แล้วก็ dynotech นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพี่ท่านนี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักนิดนึงครับ
เอ่อชื่อติ๊บนะครับ ผม
พี่ติ๊บนี่เองจาก
ครับ
วี เอส อาร์
ใช่ครับ
แล้วก็ dynotech ด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะปัจจุบันก็ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็เป็น tuner ครับ
เป็น tuner ด้วย จูนประมาณประมาณจูนขึ้นทีวีอะไรอย่างนี้ป่ะ
<laughs> จูนกล่อง ECU เนี่ยแหละครับ
อ๋อ จูน จูนแบบนี้เหรอ
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่
จูน จูนแบบจูน
จูนจูนอย่างนี้จูนอย่างนี้
อ่าจูนรถหลายๆยี่ห้อเลย หลายรุ่น
ก็หลายรุ่นครับ
การจูนนี้มันยากไหมครับพี่
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดมีความรู้พื้นฐานเพียงพอนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจืเรื่องเครื่องยนต์นะครับเรื่องเกี่ยวกับระบบเชื้อเพลิง
อ ม เอาละครับ พอเมื่อกี้พูดถึงเชื้อเพลิงนะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ครับตอนแรกคือน้ำมัน E แปดห้า นะครับ วันนี้เรามาเข้าเรื่องของ E แปดห้า กันดีกว่า เรื่องจูนเดี๋ยวไว้ที่หลัง
ครับ
ไว้ใน step ต่อไปนะครับ E แปดห้า นี้มันคืออะไรครับพี่ ขยายความให้ผู้ชมทางบ้านทราบนิดนึง
E แปดสิบห้า เนี่ยนะครับมันก็คือเรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งที่เป็นพลังงานทางเลือกถามว่ามันเป็นพลังงานทางเลือกตรงไหนนะครับอย่างแรกก็คือว่าน้ำมันที่เราเคยใช้กันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะมีส่วนผสมของนะครับน้ำมันเบนซินแล้วก็สารเติมแต่งทั้งหลายแหล่ที่เอ่อที่
อืม มีมีสารตะกั่วด้วยที่ผมเคยได้ยินอืม
อ่าคือก็อันนั้นอันนั้นก็เป็นในอดีตแหละนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับผสมกับสารตะกั่วสารตะกั่วนี่ใส่ไปทำไมเขาใส่เพื่อเนี่ยกันไม่ให้เครื่องยนต์มันน็อกนะครับเพื่อที่จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันมีแรงม้าหรือแรงบิดมากขึ้นนะครับแต่ทีเนี้ยพอเขามาค้นพบว่าปรากฏว่าสารตะกั่วเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับเป็นมลภาวะในอากาศ
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ
เขาก็เลยต้องหาสารที่มันเป็นทดแทนสารตะกั่ว
อื
นะครับ
ม
ก็ปรากฏว่าเขาก็ไปเจออยู่สองตัวนะครับตัวแรกก็คือสารที่เขาชื่อว่า เอ็ม ที บี อี นะครับ
เอ็ม ที บี อี
อ่า เอ็ม ที บี อี
อ๋อ
มันเป็นสารป้องกันการน็อกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืมแทนสารตะกั่ว
ใช่แทนสารตะกั่ว
อ๋อ
มันก็ดีครับ แต่ปรากฏว่ามันต้องนำเข้าแล้วก็ราคามันค่อนข้างจะสูง
อ๋อ อื
นะครับเขาก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีมันจะมีทางเลือกไหนที่จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันไม่แพงเกินไปกว่านี้
ม
เขาก็เลยมาค้นพบว่าเอทานอลนะครับหรือเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ย
อ๋อไอที่แอลกอฮอล์นี่เอง
อ่าเอทิลแอลกอฮอล์หรือที่รู้จักกันทั่วไปเลยก็คือเหล้ามันก็เป็นสารป้องกันการน็อกได้ดีอย่างหนึ่ง
แต่ผมเห็นใครกินเหล้าก็น็อกทุกรายนะครับ
ครับครับแล้วก็ถึงไหนแล้ววะ
เหล้าเหล้าเหล้า
เออทีนี้ก็ปรากฏว่าพอมาเห็นว่าไอเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นสารป้องกันการน็อกที่ดีเนี่ยเขาก็เลยมาลองค้นคว้าวิจัยกันดูว่าเอ๊ะมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างปรากฏว่า
อืม
เจอแต่ข้อดี
ข้อดีเลยเหรอโอ้โหงี้ผมต้องกลับไปกินเหล้าแล้วครับงี้
ใช่ครับ อ่ะ อย่างแรกก็คือนะครับมันป้องกันการน็อกได้ดีมากนะครับอย่างที่สองก็คือมันไม่ต้องขุดขึ้นมาจากพื้นดิน
อ๋อ ไม่ต้องขุดด้วยคือสามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้เลย
ครับ คือ เอ่อไม่เชิงสังเคราะห์ครับเรียกว่ามันเป็นผลผลิตที่เกิดมาจากเอ่อเขาเรียกอะไร
ธรรมชาติ
อ่าธรรมชาติก็คือื
อ ม
มันสามารถที่จะกลั่นออกมาได้จากเอ่อพวกเอ่ออย่างเช่นมันสำปะหลัง
อ๋อคือกระบวนการย่อยสลายโดยธรรมชาติแต่เรามาเร่งให้มันเร็วขึ้น
หรือข้าวโพดหรืออ้อย อ่าเป็นกระบวนการ ใช่ถูกต้องครับ
อื ม
ก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นสารที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วยที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะพอใช้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอามันกลับมาใช้ใหม่ได้ตรงนี้เดี๋ยวในเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ได้ครับผมอ่ะทีนี้มาพูดถึงนี่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ
อ่า
นี่คือ ไม่ใช่น้ำเปล่านะครับในนี้คือน้ำอะไรครับ
อันนี้คือ E85 ครับ
E85 ครับส่วนนี้คือเหล้านะครับอ่ะเดี๋ยวคุณติ๊ดกินให้ดูหน่อยครับ
ครับ อันนี้อ้าวไม่ ไม่โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่คือน้ำมันอะไรครับเนี่ย
อันนี้แก๊สโซฮอล์ อี สิบ ครับ
อี สิบ ก็คืออ๋อ
อ่าแก๊สโซฮอล์ อี สิบ ก็คือหมายความว่าเป็นเบนซิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นแอลกอฮือล์หรือเอทานอลเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์
อ ม อ๋อคือคือตัวเลขที่พ่วงหลังในช่วงท้ายๆนี่ก็คือส่วนผสมถ้าถ้ามี
ปริมาณ
E นี่ก็คือ
เป็นเอทานอล
เอทานอลแล้วก็สิบยี่สิบ
เอทานอล
แปดห้า
ใช่ก็คือส่วนผสมของเอทานอลอยู่ในน้ำมันนั้นๆว่ามีส่วนผสมอยู่เท่าไหร่
อ๋อแล้วคราวนี้นะครับมันมีข้อดียังไงครับในการที่เราเปลี่ยนมาใช้ E แปดห้า ในปัจจุบันแทน อี สิบ อี ยี่สิบ และ E เก้าห้า อะไรเนี่ย
คือข้อแรกก็คือว่าราคามันถูกประมาณตอนนี้อยู่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่แต่ว่าถ้าเก้าห้านี้ก็
บาทครับ ซึ่งถ้าเทียบกับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าตอนนี้อยู่ประมาณสี่สิบ บาท
อ
ราคาก็ต่างกันประมาณสิบห้าบาทเลยนะ
ืม โอ้โหต่อลิตรนะครับ
อ่าใช่ครับต่อลิตร
สิบลิตรก็ร้อยห้าสิบแล้วอะ
ใช่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เคยเติมน้ำมันสมมุติว่าถังละสักพันหนึ่งสมมุตินะก็อาจจะลงมา
อืม อ่ะฮะ พันพันหนึ่งก็ถังประมาณสี่สิบลิตร
อ่าประมาณสี่สิบลิตรก็อาจจะลงมาเหลือประมาณสักห้าร้อยบาทหกร้อยบาทเท่านั้นเอง
ครับ โอ้โหขนาดนั้นเลยครับคือมีเงินเหลือเน้นๆเลยสี่ห้าร้อยเลยต่อถัง
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
อืมแล้วประสิทธิภาพของมันครับถ้าเทียบกับน้ำมันรุ่นเก่าๆแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ย
เออคือนอกจากราคามันจะถูกแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อดีก็คือว่าตัวของมันเนี่ยออกเทนมันสูงนะครับออกเทนมันสูงคือหมายความว่าตัวมันเนี่ยป้องกันการน็อกได้อย่างดี
อืม กันน็อกนี่คืออะไรครับพี่
การน็อกก็คือเอ่อการที่เครื่องยนต์เนี่ยชิงการจุดระเบิดนะครับ
อ๋อ
ซึ่งมันมันเขาเรียกว่าเป็นเป็นข้อจำกัดที่ทำให้เราไม่สามารถทำให้เครื่องยนต์มันแรงได้ถึงถึงขีดขีดสุดของมันใช่ครับ
อืมถึงขีดสุดของมันอ๋อ
คือถ้าเกิดอ่ายกตัวอย่างว่าถ้าเกิดสมมุติเขาเรียกว่าองศาไฟนะครับ
องศาไฟครับ
ถ้าเกิดองเอ่อสมมุติว่าเรามีเครื่องยนต์ตัวหนึ่งแล้วเราปรับจูนองศาไฟไปถ้าเราใช้น้ำมันออกเทนต่ำเนี่ยเราอาจจะจูนองศาไฟได้สักประมาณสมมุติว่าสิบนะครับ
อือฮึ
เครื่องมันก็จะแรงอยู่ประมาณแค่สิบนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้น้ำมันที่ออกเทนสูง
แค่สิบ
เราสามารถที่จะดันองศาไฟเพิ่มขึ้นได้
อืม
พอดันองศาไฟเพิ่มขึ้นได้อย่างสมมุติอาจจะเป็นสักสิบห้านะครับ
ครับ
มันก็จะกลายเป็นว่าทำให้เครื่องยนต์ตัวนั้นเนี่ยมีแรงม้าเพิ่มมากขึ้นมาอีก
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ซึ่งทีเนี้ยจากการที่ผมทดลองบน dyno ที่ dynotech เนี่ยหลายรอบเนี่ยก็ค้นพบว่านะครับน้ำมันระหว่าง
ครับผม
E แปดสิบห้า กับ E สิบ เนี่ยให้แรงม้าต่างกันเนี่ยประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอือหืออ่ะเรามาต่อกันที่ตรงนี้ดีกว่าก็คือประสิทธิภาพดีกว่า
ใช่ครับสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อ่าใช่ครับเรื่อง
แล้วอัตราการสิ้นเปลืองครับเป็นยังไงบ้าง
เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเอ่อต้องยอมรับว่านะครับมันเอ่อจะกินแล้วก็สิ้นเปลืองกว่าน้ำมันเบนซินนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับ
อืม แต่ถ้าเทียบกับราคาที่เราเสียไปแล้ว
ถ้าเทียบกับราคาเทียบกับราคาที่มันถูกกว่าแล้วเนี่ยเอ่อก็ยังถือว่ายังประหยัดกว่าอยู่ดี
ประหยัดกว่าเพราะว่าเราได้แรงม้าเพิ่มขึ้น
ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยอ่า
ปัก อ๋อแต่ก็คือถ้าเทียบโดยรวมแล้วอย่างถังนึงเนี่ยประหยัดไปประมาณสี่ห้าร้อย
อ่าใช่ถูกต้อง
แต่ก็คือจะกินมากกว่าน้ำมันธรรมดานิดนึงคราวนี้ส่วนต่างในแต่ละถังเนี่ยครับสามถึงห้าร้อย
ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งประหยัด อ่าใช่
สิบถังนะครับเดือนนึงนี่ครับเติมกันประมาณสี่ถังต่อเดือนนะครับก็เหลือเป็นพันอะ
อืม ครับ อืมใช่ถูกต้องครับ
เอาไปซื้อขนมให้ลูกให้แฟนให้กิ๊กได้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
แต่เดี๋ยวขอพิสูจน์กลิ่นก่อนว่ามันเป็นยังไง E แปดห้า เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับเออสตาฟครับผมให้เอา E แปดห้า นะครับไม่ใช่เหล้าขาวนะครับกินเหมือนเหล้าขาวนะพี่
อ่าใช่ครับเพราะมันก็คือเหล้านี่แหละครับ
ถ้าแบบว่าเราลงแดงนี่เรามาถือดื่มแทนเหล้าได้ป่ะ
เออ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 ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่ามันมีส่วนผสมของเบนซินซึ่งมันเป็นอันตรายต่อร่างกายอยู่ดี
เหรอ เบนซินมีอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ครับสิบห้าใช่สิบห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นก็กินไม่ได้แล้วนะครับอันตรายทีนี้เนี่ยเออมันก็มีปัญหาอยู่ว่าเออคนส่วนใหญ่จะค่อนข้างกลัวว่าเฮ้ยรถที่เราใช้อยู่มันใช้
อ๋อแล้วก็เหล้าขาวเหล้าขาว
E แปดห้า ได้เปล่า
ใช้ E แปดห้า กลัวข้อต่อ
อ่า
ข้อต่อจะถูกกัดอะไรอะไรที่เป็นยางท่อยางอะไรเนี่ยจะถูกกัด E แปดห้า นี่มันจะกัดจริงๆเหรอครับ
คือต้องบอกว่ามันกัดเฉพาะยางที่เป็นยางธรรมชาติเออเออเออเรา
อ๋อไม่ใช่กัดอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กัดอย่างนี้ครับ
อ๋อไม่ใช่กัดอย่างนี้
คือต้องเข้าใจก่อนว่ายางนะครับยางที่เอามาใช้ในการผลิตท่อยางเนี่ยมันจะมีอยู่หลายแบบคือถ้าเกิดสมมุติเป็นรถเมื่อประมาณสมัยสักสามสิบปีที่แล้วเนี่ยที่ยังเป็นเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับมันก็คือเขาเนี่ยจะใช้ยางซึ่งเป็นยางเอ่อยางธรรมชาตินะครับในการเอามาทำเป็นท่อยางน้ำมันซึ่ง
อืม
ท่อยางประเภทนั้นเนี่ยเป็นท่อยางประเภทที่เอ่อไม่ทนกับแอลกอฮอล์
อ๋อท่อยางธรรมชาติ
นะครับ ใช่เป็นท่อยางที่ที่ทำมาจากธรรมชาติแต่สมัยนี้นะครับยกตัวอย่างที่ที่อยู่ในท่ออันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่ยางคือเป็นยางธรรมชาติก็จริงแต่ว่ามีการผสมส่วนผสมหลายๆอย่างลงไปในเนื้อ
อืม ยางธรรมชาตินี่ก็คือเอามาจากยางพาราโดยตรงเลย
ใช่ถูกต้องครับสีขาวๆ
อ๋อก็โดนกัดแน่ๆนะอย่างนั้น
ใช่ถูกต้องทีนี้เนี่ยนะครับพอเขาทราบดีว่ารถยนต์ในอนาคตเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนมาใช้น้ำมันที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มากขึ้นนะครับ
อือหือ
เขาก็เลยเปลี่ยนเนื้อเขาเรียกอะไร
เนื้อยางส่วนผสมของเนื้อยาง
ส่วนผสมของเนื้อยางเนี่ยให้เป็นแบบประเภทที่ทนต่อแอลกอฮอล์ได้
ครับ แสดงว่าผู้ผลิตยางนี้มีวิสัยทัศน์มากเลยนะ
ถูกต้องครับ
อือหือ
ซึ่งนะครับท่อยางประเภทที่ทนกับแอลกอฮอล์ได้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมติรถคุณเนี่ยอายุประมาณสักตั้งแต่ประมาณปี หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าห้า ขึ้นมานะครับ
ขึ้นมา
ก็สามารถที่จะใช้แก๊สโซฮอล์หรือใช้
อ๋อเอาละครับตอนนี้เราก็มั่นใจได้แล้วนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่ายางของท่านจะโดนน้ำมัน
E85 ได้แล้ว
E85 กัดจนละลายจนเปื่อยไปเลยนะครับเพราะว่ารถตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ขึ้นมา
ประมาณนั้นครับ
ปี เก้าสิบห้า ขึ้นมานะครับยางเนี่ยจะเป็นยางที่ไม่ใช่ยางธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีแบบส่วนผสมกันการกัดกร่อนของ E85 และน้ำมันเอทานอลสูงๆต้องไหมครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชม เราก็ได้มาทำความรู้จักกับพลังงานทางเลือก E85 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ใน part ต่อไปเราจะมาไขข้อสงสัยที่ทุกท่านอยากรู้ ส่วนจะเป็นอะไรนั้น รอติดตามใน part ที่ สอง กันได้นะครับกับ Dynotech Channel วันนี้ผมตีคุ้งต้องขอลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ได้กับ Dynotech Channel แรงจริงไม่ได้คิดไปเองครับผม